ปิ้งไก่นะทุกคนฮ้อนๆแซ่บๆต้องปิ้งตลอดถ้าปิ้งไว้หลายบัดเดียวมันจะมันแห้งนะ ปิ้งเกือบ15โต20โตไว้ให้มันอยู่ในตู้ถ้ามันเหลือประมาณ 7-8 โตหรือ10โตเขาก็ปิ้งใหม่อีกเทื่อหนึ่งคือแบบนี้นะทุกคนนี่ ไปนะ แล้วทุกคนนี่เด้อนี่นะผ่านไปผ่านมากูนุนซอยนี่ครับปิ้งเขาต้องเฮ็ดจังไดให้มันสุกถูกเขาเอิ้นรถบิด
ตับไม่บอกพี่ตับ
ฮะ ปิ้งจับมี
ตำบักทั่วให้นะ
กินนี่บะกินอยู่นี่บะหรือใส่ถุง
หกหนึ่ง
จักคนทั้งหมด
หกคน
โอเค
ปิ้งตับสามปิ้ง
โดย โดยสารหน้าบ้านเจ๊ขาวก็มีคิวรถโดยสารแบบนี้ทุกคน รถก็มาเรื่อยๆสิมาเวียงก็ต้องผ่านหน้าบ้านเจ๊ขาว มาฮอดบ้านแล้วทุกคนมื้อนี้เฝ้าฮ้านเด้อก็สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้เจ๊ขาวก็มาฮอด บ้านตั้งแต่เมื่อวานนะทุกคนประมาณ4 โมงแล้วก็เลยเข้าไปสวรรค์ไปงานศพพี่อ้ายเนาะมื้อนี้ก็เลยให้น้องสาวไปแทนมือส่งสการนะทุกคนมื้อนี้ก็สิมารีวิวฮ้านก่อน จังหน่อยสิปิ้งไก่ให้ ขึ้นแล้วดา
ไป ขึ้นแล้ว
คือบอกขึ้นเลยฮะ
แล้วเลยเด้ เอา
นี่รีวิวห้านกันเนาะทุกคนห้านเจ๊ขาวนี่ เฝ้าห้านเด้อเฝ้าห้านเด้อทุกคนผ่านไปผ่านมาอุดหนุนซอยเนี่ยเด้
เพื่อนดี เพื่อนดี
อ
อยู่สวรรค์
ช่วงนี้ก็ล้มลมตู้ต้องปิดตลอดนะทุกคนในปิ้งไก่ ชิ้นแห้งกับมี ว่าปิ้งแล้วมื้อเช้านี่ประมาณ36โตเหลือ9โตก็ขายดีอยู่วันเสาร์วันอาทิตย์นะขายดีนะ ข้างในก็ไม่20,000นะทุกคนเนี่ย
บ่ต้องหา
25ขึ้นแล้ว25ที่ข้าวบ่อยู่ประมาณ10มื้อขึ้น25,000เนี่ยนะไก่ก็150,000นะทุกคนตัวใหญ่ๆตุ้ยๆเนี่ย มีไก่แซ่บๆเด้อจ้า ขายดีอยู่บ่ส่งอันนี้ส่งกูไป
ค่ะเรื่อย
เรื่อยๆมื้อหนึ่งประมาณ50-60ได้ป่ะ
ๆได้
นะทุกคนนี่กำลังปิ้งใหม่นี่กำลังขึ้นปิ้งเรื่อยๆนะคือบ่เอามา10โตได้ แต่ไม่ได้ประมาณ20โตไว้เอามาอีก ไปเลยซื้อปิ้งเขียดมานะทุกคนมาปิ้ง เขียดท่านไม่ได้10โต ว่าฮันเจขาวกับมีขายเฝอขาย ตำหุ่งนั่นนะ ขายเฝอขายยังกับข้าวเปียกหมูกรอบหมูกรอบกำลังเห็ดเรื่อยๆเลยทุกคนเนี่ย ตู้ต้องปิดตลอดเพราะขี้ฝุ่นน่ะลมมันลมเลยทุกคน มันลมต้อง หมอเฟอกะกินข้าวบ่ลูก
สบายดี
นี่เห็ดหมูกรอบนะทุกคนเห็ดหมูกรอบขายเฟอหมูกรอบข้าวเปียกหมูกรอบ เพราะว่าช่วงนี้ถามว่ามีคนบ่ยังบ่ทันมีคนปานใด หมอเฟอก็เตรียมพร้อมนะทุกคนน้ำซุปมีขายเฟอขาย ข้าวเปียกขายตำหงขายปิ้งไก่เสื้อผ้าเอาออกมาขายเสื้อมือสองกับใกล้สิเมิดแล้วทุกคนเนาะ ยังเหลือบ่ฮอด เขาจะสั่งมาอีกว่ายันหมดอากาศหนาวเลยอะโตเป็นถุงหมดบ่ขายหมดบ่เสื้อยืด ขายเสื้อมือสองนะทุกคน ก็ว่าสิสั่งมาอีกก็ยังไม่ได้สั่ง ขายบัวแพงเนาะโต30-40 พันคือแบบนี้ก็งามเด้ทุกคนนี่ ก็ซ้ำเสื้อใหม่เนาะ เขาเจ๊ขาวใส่แบบนี้มันเจ๊ขาวตัวใหญ่เลยเจ๊ขาวต้องลดน้ำหนักจังนะ ตัวนี้ก็งามเลยทุกคนนี่ ตัวนี้ก็งาม มาเฝ้าห้านเด้อทุกคนเนาะผู้ใดผ่านไปผ่านมาแถวเซโน กลับมาอุดหนุนซอยหน่อยเด้อโดยเฉพาะปิ้งไก่ มากินข้าวเพลนอยู่นี่ก็ได้เนาะทุกคน มีบ่เขต อันเดียวก็เอาอันเดียว เสือกันเปื้อน อยู่ห้านก็ขายหลายอย่างอยู่ขนมก็ขายนะกล้วยสอกกล้วยสาบบัสันอยู่ไส เอาไปให้แล้ว จังหน่อยปิ้งไก่และซีในไทยให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะทุกคนนะตอนนี้ เจดากำลังปิ้งอยู่เพราะเจขาวก็ นั่งพักผ่อนก่อนบัดสั้นนะทุกคน มาฮอดเมื่อวานก็แวะตลาดดงเนาะซื้อตักแตนทอดมา แล้วลงปักเซแล้วก็ไปกินข้าวห้านอ้ายซะหน่อยก็เลยแบบว่าให้อันนั้นนะทุกคนเพิ่นก็ชวนบอกว่ามาเอาปิ้งไก่มาขายอยู่ห้านบ่แบบสินะหรือว่าใช่เพิ่นเอาขาย ทุกคนว่าดีบ่เพราะว่าถามว่าห้านเพิ่นใหญ่กับ มันก็มีคนอยู่ถามว่าช่วงแรกๆอาจจะขายบ่ดีนะทุกคนนะทุกคนลองออกความคิดความเห็นและคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อว่าเจ๊ขาวควรสิไป เอาไปขายไปหุ้นกับเพิ่นบ่หรือว่าให้เพิ่นขายเองนะ เพราะว่าเฮาก็ เพราะว่ามันก็คันคิดไปมันก็เนาะทุกคน หนึ่งสถานที่ และอีกอย่างหนึ่งคนบ่จัก คันบ่ลองก็ สิบ่ฮู้แหละเนาะทุกคนคอมเมนต์เข้ามาบอกเลยว่าควรสิไปเฮ็ดนำเพิ่นบ่เพราะว่าเว้านำเพิ่นแหละมื้อนั้นเพิ่นก็ถามว่าเพราะว่าเพิ่นขายลาบขาย ปิ้งเอ็นปิ้งหยังว่าบ่เอาปิ้งไก่มาขายบ่เพิ่นว่า ขายเพราะว่าเพิ่นมีตำบักหุ่งตำรวมตำหยังหลายอย่างแหละ บ้านเพิ่นก็เฮ็ดแซ่บอยู่คือร้านเจ๊ขาวนี่ก็ขายตำแต่บ่ได้ตำรวมขายตำบักหุ่งบักถั่วบักแตงเนาะ เพราะว่า ไม่หยังนะ คือไปบ้านอันนั้นก็ไป10กว่ามื้อบิ๊กก็บอกว่าอันนี้หยังก็ เขาเอิ้นหยังก็เขาดาวจังมาเพิ่นว่าเจ๊ขาวหัก พี่น้องเสียแหละ ก็เลยต้องมาก่อนหมู่คือแบบน้องสาวเปลี่ยนน้องสาวไป เจ๊ขาวก็อยู่ก็เป็นทอดครับ แล้วก็สิไปเบิ่งให้เบิ่ง ปิ้งไก่จังใดให้สุกปิ้งไก่จังใดให้สุกทั่วตัวเนาะ อันดับแรกต้องใส่ใจก่อน ขายตำเมีย ทงเท่าไหร่
สิพานลูกนะ
ทงหนึ่งไม่ยั้งเลยฮะ
ซุปหน่อไม้ขาวอ่อนๆได้นี่
ต้มมา
อ่อนๆได้ล่ะน่ะ
แซ่บปะ
โอ้ยแม่เฮ็ดอยู่คุมื้อลูกหล่าแซ่บ
แซ่บเหรอ
เพิ่นผู้เคยกินน้ำเพิ่นก็
ซื้อตำเมียงอันหนึ่งลองเบิ่งมันสิแซ่บปะ
โดย ซีมังกรไม่เป็นไร <laughs> มื้อหน้ามัน
กินก่อนเนาะกินก่อน
<laughs>
กินก่อนจังอันนั้นจ่ายเงินแหละ
ขอบใจโอ้ยคือมางามค่ะ
นะเพิ่นขายตำเมี่ยงซุปหน่อไม้จังมาสิลองกินเบิ่งนะทุกคนเพราะว่าเจ๊ขาวมื้อนั้นเจ๊ขาวซื้ออันยังมาหยังก็ มักแปบ
มีปักแปดนั่นเหรอลูกนะ
มีซะบ่
นี่ลูก
มักแปบกับมีเพิ่นว่า
ขอบใจเด้อ
เมื่อกี้นี้เฮาขึ้นอันนั้นแหละนี่มัน เฮากับพริกอีกรอบหนึ่งก่อนสิสุกรอบหนึ่งก็ประมาณ 40 นาทีไปเลยทุกคน คันปิ้งหลายบาทเดียวคันบ่ขายบ่ดีขายบ่หมดมันก็พันแห้งเนาะทุกคนค่อยๆปิ้ง นี่เริ่มสุกแล้วเริ่มสุกแล้วทุกคน
ต้องหา
ปิ้งเท่านึงก็ใช้เวลาประมาณ40นาที ตอนเช้าหะ
เอาเปล่า
ข้าว20,000บ่
40พอดี 60
เป็น 40 60ทั้งหมด เอาให้เพิ่นใน10,000ตรงนึง
ฮะ
บ่ ลูกค้าตกใจฮะเพิ่นทำนี่ปิ้งไก่นะทุกคนฮ้อนๆแซ่บๆ ต้องปิ้งตลอดถ้าปิ้งไว้หลายบัดเดียวมันจะมันแห้งนะ ปิ้งเกิน15โต20โตไว้ให้มันอยู่ในตู้ถ้ามันเหลือประมาณ 7-8 โตหรือ10โตเขาก็ปิ้งใหม่อีกเทื่อหนึ่ง คือแบบนี้นะทุกคนนี่ ไปนะ แล้วทุกคนนี่เด้อนี่นะผ่านไปผ่านมากูนุนซอยนี่ครับปิ้งเขาต้อง เฮ็ดจังไดให้มันสุกทั่วนี่คือแบบขาแบบนี้เขาต้องแบบ เสี่ยนตลอดเนาะเพราะว่าเขาบ่แม่นใส่เตาอบคือข้าเจ้าเขาปิ้งแบบธรรมชาติใส่ถ่านเลย แขกคนมาเพราะว่ามื้อนี้วันเสาร์เด็กแขกคนกันตอนเที่ยงกับตอนช่วงเช้าเนาะ 8-9 โมง 8-9 โมงคนหลายแล้วก็มาหลายอีกวันหนึ่งก็เที่ยง แต่ลูกค้าแล้วแต่บางมื้อการนะทุกคน บางมื้อก็มาตลอดบางมื้อก็คือว่าวอะไร ตุ้ยตุ้ยนี่ นี่โตตุ้ยตุ้ยเป็นไก่ลาดแท้ๆเด้อทุกคนเด้อ ช่วงนี้คนยังบ่หลาย เจ๊ค้าก็เฝ้าห้านมัดมือแหละมื้อนี้เพราะว่าบ่ได้ไปใส่จนฮอดวันที่นั่นแหละมีเวลาไปใหม่ เขาดาวอาจสิได้ไปนะทุกคนรอติดตามเบิ่งเนาะ เพราะว่านัดกับจุเพิ่นไว้แล้วมื้อเขาดาวไปเขาดาวแล้วก็ประมาณ 2-3 มื้อแล้วก็มาแบบนี้นะ ลิ้นปีใหม่ หลังจากจัดปิ้งไก่มันยังเรียบร้อยก็มากินข้าวนะทุกคน ลาบสิ้นเปื่อย ซุปหน่อไม้ แล้วก็ยังก็ ตั๊กแตน ซื้อมาแต่เมื่อวานมาเด้อมากินนำกันทุกคน มื้อนี้เฝ้าฮ้านหมดมื้อ ว่าน้องสาวเพิ่นไปส่งสการไอ้ โตเจขาวไป กินทานนำเมื่อวานเนี่ย เปลี่ยนกันไปคันไปหมดก็บ่มีไผเฝ้าฮ้านนะทุกคน ซุปหน่อไม้ซื้อมากินนี่แหละ เพราะว่าหน่อไม้ใหม่คันกินหน่อไม้เผาก็แซ่บเลย แขกมาเรื่อยๆคน ลาบก็ทำเองกินเนี่ย บ่มีสิ้นสดฮะแต่ขามีแต่สิ้นเปื่อยกับหมูกรอบกับไก่ เลยเอาสิ้นเปื่อยมาเฮ็ดลาบลาบใส่หมกนาวนะเปื่อยๆ เออไปใส่เนาะ กินข้าวกินเฟอร์บอ ใช่เราสิ เขาเอิ้นรถบิบ ฮะ ปิ้งจับมี
ตำบักทั่วให้นะ
กินนี่บะกินอยู่นี่บะหรือใส่ถุง
หกหนึ่ง
จักคนทั้งหมด
หกคน
โอเค
ปิ้งตับสามปิ้ง
โดยปิ้งจับสามปิ้ง
ตำบักทั่วครกหนึ่ง
ได้จับโต๊ะเนี่ยลูก นั่งในนั่งนอก
ทางนอกแล้ว
มาหกคนหกคน มันจะไปเที่ยว ตำมะถั่วสอง ปิ้งตับสามบะ โตบาวบ่ รถบีบากนะทุกคน คนมากินข้าวน้ำนะคนจะไปท่องเที่ยวทุกคน ที่เขาก็กินข้าวอยู่ก็มาจัดอาหารให้คนก่อน นี่เขาเอิ้น จักรถอย่างเจ้าขาวก็บ่กล้าขี่เพราะว่าขี่บ่เป็นขาสั่นเลย ปิ้งไก่ก็เตรียมพร้อมแล้วเด้อเตรียมพร้อมแล้วเตรียมพร้อมแล้วนะทุกคน เตรียมพร้อมเสิร์ฟเลยเด้อลูกค้าก็มาเรื่อยๆเนาะ โดยสารหน้าบ้านเจ๊ขาวก็มีคิวรถโดยสารแบบนี้ทุกคน รถก็มาเรื่อยๆสิมาเวียงก็ต้องผ่านหน้าบ้านเจ๊ขาว นะทุกคน คลิปนี้ก็สิได้ลาก่อนเด้อเจอกัน EP หน้าหรือคลิปหน้านะ ตอนนี้เฝ้าฮ้านมาอุดหนุนซอยในเด้อบ๊ายบายสบายดีสบายดี เอายังไง
บ่มียาดอง
ยาดองบ่มี โดย เพิ่นทำหายาดองเจ๊ขาวก็สิกินข้าวต่อนะ